ก็ ซีรีส์อายุมั่นขวัญยืนนะครับเป็นซีรีส์ที่ก็อยากให้ทุกคนดูแล้วแบบมีรอยยิ้มมีความสุขแล้วก็อายุมั่นขวัญยืนเหมือนกับชื่อเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
พล็อตที่มาของเรื่องมันเป็นยังไงคะ
ที่มาของเรื่องอะครับเราคิดกันว่าเราจะทำซีรีส์เรื่องหนึ่งที่แบบเล่าเกี่ยวกับคนที่อายุยืนเนาะเราก็ได้ตัวละครมาตัวหนึ่งคือพัน
พันครับ
ซึ่งเป็น
<clears throat> เป็นแวมไพร์ครับผม
แวมไพร์ครับแล้วก็ แวมไพร์นี่แหละคือตัวแทนของคนที่แบบมีอายุยืนใช่ไหมมาหลายปีครับเราก็เลยเกิดไอเดียนี้ขึ้นมาแล้วก็เลยเอามาพัฒนาต่อเป็นซีรีส์แล้วก็ได้ชื่อว่าอายุมั่นขวัญยืนซึ่งก็เป็นชื่อที่แบบเรารู้สึกว่าตรงกับคอนเซปต์แล้วก็เป็นคำอวยพรที่ทุกคนน่าจะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุ้นชินด้วยครับ
cast นักแสดงชุดนี้มาได้เป็นไงครับมากครับ
ก็เริ่มจากการ cast ตัวละครพันก่อน ก็ได้เจอกันก่อนนะ
ใช่ครับ
เราก็ cast กันมาเจอพันได้ตัวละครพันมาก่อนครับแล้วก็ตามมาด้วย
โยครับ
โยครับบทโยก็จะได้โอปอมาเล่นครับได้สองคนนี้มาแล้วเราก็เริ่ม cast ตัวละคร ที่เหลือทั้งหมดครับ
อย่างความน่าสนใจในความเป็นซีรีส์วายแล้วมันเป็นเรื่องของแวมไพร์ด้วยอะค่ะ เราเอามาผสมผสานกลีบเรื่องราวยังไงคะพี่แชมป์
จริงๆแล้ว ผมอยากเล่า ในมุมของความรักความสัมพันธ์แล้วก็มิตรภาพครับของตัวละครแวมไพร์เขาจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเหมือนกับว่าการเป็นแวมไพร์นี่ไม่ได้เกิดขึ้น โดยปกติเนาะ แล้วมันก็จะเป็นบุคคลที่มีอยู่น้อยถ้าเกิดขึ้นนะครับเรารู้สึกว่าเราอยากหยิบมุมที่ว่าเฮ้ยถ้าเขาไม่ได้มีการใช้ความสามารถพิเศษใดๆการเป็นแวมไพร์ของเขาอาจจะเป็นจุดที่ทำให้รู้สึกว่า แปลกโดดเดี่ยวจากคนอื่นนะครับแล้วมันจะปรับตัวเข้าหากับมนุษย์แล้วก็คนรอบข้างเพื่อนมิตรภาพคนรู้จักยังไงอะไรเงี้ยครับ
อย่างเชนเองล่ะคะเป็นยังไงบ้างเป็นแวมไพร์หนุ่มเลยเรื่องนี้ต้องทำการบ้านกับตัวละครนี้ยังไงบ้าง
ใช่ครับ ผมรู้สึกว่า ผมก็ทำการบ้านมาอย่างเช่นแบบว่าไปดูแวมไพร์ทั้งในแบบว่า ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเฮ้ยเขาจะเป็นยังไงเขาจะ keep look ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ค่อนข้างมีแอบไปทำการบ้านมาบ้างครับผม
มันมีความกดดันหรือกังวลอะไรเป็นพิเศษกับตัวละครที่เราต้องรับบทนี้
มีก็แอบมีความกดดันอยู่บ้างครับอย่างเช่นแบบว่าผมเตรียมหลายๆ character ไปเพื่อให้แบบว่าพี่แชมป์ลองเลือกดูอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยแบบนี้ได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาทางคุณปอบ้างกับบทบาทของเราเป็นไงคะลูก
ครับก็เป็นเรื่องแรกครับที่ได้มีโอกาส มาแสดงครับ แล้วก็ สำหรับบทบาทโยก็เป็นคนที่ค่อนข้างสดใส แล้วก็มีความขี้สงสัยในตัวครับ คือโยเป็นคนที่ unique คนหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นตัวผมเองก็เลยต้องทำการบ้านพอสมควรครับ
อ่าฮะ
กับการแสดงเป็นโย แล้วก็เพื่อที่จะได้เข้าถึง character ของโยความคิดของโย
พอมาเจอกับแวมไพร์หนุ่มแล้วเป็นไงคะ
โอ้ยไม่ตัดเลยค่ะ
ก็
มอง paranormal แบบ
ก็รู้สึกว่า มีความสงสัยครับว่า 900 ปีในชีวิตของเขาเนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้างครับ ก็เลยอยากจะศึกษาแล้วก็เรียนรู้ตัวเขามากขึ้นครับ
สำหรับบทของตัวละครตัวนี้มีความยากง่ายมากน้อยขนาดไหนสำหรับเรา
ก็มีทั้งความยากความง่ายครับสำหรับผมก็ความง่ายก็คือโยก็มีบาง part ที่มีลักษณะคล้ายผม ส่วนความยากก็คือรู้สึกว่าจะเป็นความกดดันเกี่ยวกับการแสดงในช่วงแรก ๆ มากกว่าครับ ที่ ผมเองก็ใหม่ด้วย แล้วก็อาจจะต้องทำการบ้าน แล้วก็พยายามเข้าถึงตัวละครมากมากมากๆครับใช่
มาภาคนี้ก่อนเลยครับน้องบอยครับกับซีรีส์เรื่องแรก
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็สนุกครับผม แล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีครับที่เป็นบทบาทหนึ่งของชีวิตครับ
มาได้ยังไง
ครับผมก็งงเหมือนกันครับผมมาได้ไง ขอบคุณพี่แชมป์ด้วย
เดี๋ยวพี่แชมป์ชวนมาพี่ตอนพี่แชมป์ไปชวนพี่แชมป์ก็บอกว่าไง
เหมือนตอนแรกก็ติดต่อทางค่ายไปครับ พอได้รู้ว่าเล่นซีรีส์ก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็มีโอกาสได้เจอกับพี่แชมป์เพราะพี่แชมป์บอกว่าไปแอบดูคอนเสิร์ตผม
ไปส่องมัน
ไป
สองสามคอนเสิร์ต
ใช่ครับโดยที่ผมไม่รู้ตัว ก็แล้วก็ได้มาเจอกับพี่แชมป์ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์นี้ครับ
ในเรื่องเรารับบทเป็นอะไรยังไง
ชื่อว่าชินครับ เป็นหนุ่มมาดกวนแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจครับ แล้วก็อยู่กับ คนรอบข้างก็จะมีแต่รอยยิ้มครับ แล้วก็มีแต่ความสุขความ happy ครับ
เราเป็นแก๊งพระเอก
ใช่ครับ เป็นเพื่อนของท่าน พันครับ ท่านพัน
พันพัน
อาปูนนะลูก
ครับก็เป็นการทำงานครั้งแรกของคุณกับพี่แชมป์นะครับผม แต่ว่า happy มากเลยขอบคุณนะครับที่ให้มาทำงานด้วย แล้วก็ตัว character ฉลุยนะครับที่บูนได้รับก็ไม่ได้ไกลตัวมากจูนอินง่าย แล้วก็รู้สึกว่ามากองเนี่ยสนุกทุกครั้งครับผมพี่แชมป์ไม่ดุเลย happy ครับก็รอดูกัน
ที่บอกว่ามันจูนตัวเองนะนี่ยังไงอธิบายหน่อยมันใกล้ตัวเราขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นฉลุยนะครับจะอยู่ในกลุ่มของโยครับผมซึ่งจะทุกคนเนี่ยจะมีความสนใจในสิ่งลี้ลับอะไรอย่างนี้ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ชอบฟังแบบว่ารายการผีหรือว่าสิ่งลี้ลับอย่างนี้อยู่แล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่เราสนใจอยู่แล้ว เราก็จะเข้าใจตัวละครนั้นมากขึ้นครับ
ข้างหลังนิดนึงค่ะแจมมานิดนึงค่ะเรายังไงคะ
สวัสดีค่ะ
สลับที่
สลับที่ขึ้นมา
ค่ะ
ยังไงคะเรื่องนี้
เรื่องนี้แสดงเป็นจันจาก็พลิกบทบาทจากที่เคยเล่นมาทั้งหมดเลยก็ ยินดีที่ได้ร่วมงานกับพี่แชมป์จริงๆรู้จักพี่แชมป์มานานแล้วค่ะ แล้วก็เป็นงานแรกที่ได้ร่วมงาน
ปีแล้ว
3 ปี
นี่บทบาทยังไงยังไง
เราใช้คำว่าพลิกบทบาทคือยังไง
อย่างหนูเพิ่งแสดงอีกเรื่องมาใช่ไหมคะก็จะเป็นแบบบทหนักๆเลย ส่วนเรื่องนี้ก็จะเป็น character จันจ้าแต่ยัง spoil มากไม่ได้อยากให้ทุกคนรอติดตาม
มันจะ relax ขึ้นจากเรื่องก่อน
ยังไงดี
นิดนึงเนาะ
พูดได้ไหม
นิดนึงค่ะ
ใช่แต่มันก็จะมีเสน่ห์ในแบบของ
ใช่
ต้องให้ไปรอดูดูว่าจะได้เป็นยังไง
ใช่
ตัวละครลับ นิดนึงน้องบอสครับยังไงคะ
สวัสดีครับ รับบทเป็นสมชายครับ
บอสมาก็ได้เลย
รับบทเป็นสมชายครับ
ตัวละครตัวนี้เป็นยังไงเขาบอกเนี่ยบอกว่าเป็นตัวละครลับด้วย
จะเป็นตัวละครคล้ายๆจันจ้าครับ แต่ว่าสมชายจะเป็นคนที่ เป็นคนมุ่งมั่นมากครับ แล้วก็เขาเป็นคนที่คาดเดาอะไรไม่ได้เลยครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเหนือความคาดหมายครับใช่ครับ ซึ่งทำให้ผมเล่น จูนยากอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าต้องทำการบ้านเยอะมาก
แสดงว่าต้องมีความกดดันพอสมควรกับตัวละครตัวนี้ในการที่แบบจะหาตัวบุคลิกของเขามาอะไรเงี้ย
ใช่ครับต้องทำการบ้านเยอะมากครับ
เอาไปเอา reference มาจากไหนในการทำการบ้านไปดูอะไรยังไง หรือปรึกษาผู้กำกับ
ครับก็ส่วนหลักๆผมปรึกษาพี่แชมป์ครับเพราะว่าเหมือนผมอะทำการบ้านมาเยอะ แล้วก็ มี character หลาย character มากครับแล้วเราก็ไปขายพี่แชมป์ว่าพี่แชมป์สรุปแล้วตัวละครตัวเนี้ย background จริงๆแล้วมันเป็นคนยังไง เพื่อจะให้มันตรงกับที่พี่แชมป์คิดเอาไว้ด้วยครับ
ที่เหลือค่ะ
สาวๆที่เหลือ
ค่ะยังไง
ขยับเข้ามาแล้วอัดมาเล่าตัวเองเป็นยังไงบ้างอ่ะทางนู้นได้เลยลูกมาเดียวขยับที่กันนิดนึง
ใครเข้ามาเลย เตรียมพูดพร้อมๆกันอ่ะพูดเลย
สวัสดีค่ะ โจค่ะ
แนะนำตัว
แนะนำตัวแล้วบทเป็นอะไรไง
ค่ะ โจค่ะรับบทเป็นผักหวานค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องจะอยู่เป็นแก๊งเพื่อนของโยอยู่ไหนโย ในแก๊งก็จะมี 4 คนค่ะ มีโย มีผักหวาน มีโบวี่ แล้วก็มีฉลุยค่ะ ก็จะเป็น feel เพื่อนที่แบบคอย support เพื่อนว่าไม่ว่าโยอยากจะรู้เรื่องอะไรแบบสงสัยอะไรอยากพาไปดูก็คือพาสงสัยอะไรก็ไปดูไปสำรวจไปแบบหาคำตอบด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแก๊งแบบ feel หาทำด้วยกันค่ะ
ค่ะโบวี่ค่ะ รับบทเป็นโบวี่ค่ะ ก็จะเป็นแก๊งเพื่อนโยเหมือนกันค่ะ
อยู่ด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็จะมีคนในแก๊งที่คอย shot feel นะ
ครับ
ใช่
ก็คืออยู่ตรงนั้น
ไม่เชื่อ
เวลาเราออกนอกทะเลไปก็ต้องมีคนคอยเบรกบ้าง
ไม่เชื่อแต่ก็ยังอยู่ด้วยกัน
เออ มาค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะไมค์นะคะ รับบทเป็นแก้มใสค่ะ หนูเป็นเด็กอพาร์ตเมนต์ค่ะ ก็จะอยู่แบบ รอบๆอพาร์ตเมนต์จะอยู่แบบ กับพี่พานท่านพันนะคะ แล้วก็เจอแบบว่ากลุ่มแก๊งโยบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะไปลูกขยับเข้าไป
สวัสดีค่ะจีน่านะคะ ก็รับบทเป็นแฟนของคนคนหนึ่งในแก๊งของ โยอะค่ะใช่เป็น ประมาณเนี้ยค่ะ เพราะว่าหนูก็ประมาณนี้ ดูแค่นี้
ได้เยี่ยม
เป็นสาว
สอง
สองนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกตานะคะรับบทเป็นแยมค่ะ ก็ character ก็จะมีความน่ารักสดใสเล่นเป็นน้องสาวของพี่โยค่ะประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
อะไร
สวัสดีค่ะ ยูนิฟนะคะ รับบทเป็นเกียวซ่าค่ะ เป็นสกอยในอพาร์ตเมนต์ค่ะ
เป็นเด็กอพาร์ตเมนต์
เป็นเด็กอพาร์ตเมนต์ค่ะ
แล้วแฟนเธออยู่ไหน
ฉันหนูไม่มีแฟนค่ะ
พี่แชมป์ค่ะฝากรายการจะได้ดูกันทางไหนเมื่อไหร่
ครับซีรีส์อายุมั่นขวัญยืนนะครับ จะได้ดูกันทางช่อง 3 ครับ วันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้วันวาเลนไทน์ครับ เวลา
4 ทุ่ม 45ค่ะ ทุกวันพุธ
ครับผม
ดูย้อนหลังไปทางวีทีวี
แล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง VTV ครับ เวลา
5 ทุ่มครึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับ